เมื่อเราพูดถึงภาพถ่ายของจักรวาล ภาพถ่ายของวัตถุบนอวกาศเนี่ย คุณอาจนึกถึงภาพของเนบิวลาภาพของกาแล็กซี่ที่ดูสวยงาม ซึ่งภาพเหล่านี้เนี่ยครับ ส่วนมากแล้วเป็นผลงานจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ hubble ที่ถ่ายภาพวัตถุต่างๆออกมาได้อย่างคมชัด ถ่ายออกมาได้ แม้ว่ามันจะอยู่ห่างไกลออกไปหลายล้านปีแสงก็ตาม คำถามก็คือทำไมกล้อง hubble สามารถถ่ายภาพกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกลออกไปได้ แต่เมื่อเป็นภาพถ่ายของดาวเนปจูนของดาวพลูโตเนี่ย ภาพที่ได้ออกมามันถึงดูเบลอดูไม่ชัดเจนเอาเสียเลย วันนี้นะครับเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น สวัสดีครับ นี่คือพอดแคสต์มีเรื่องราวมากมาย อยู่กับผมแอด kornkt นะครับ เรื่องราววันนี้เนี่ยเราจะต้องย้อนกลับไปถึงประวัติของเจ้ากล้องโทรทรรศน์อวกาศ hubble กันเสียหน่อยเนาะ เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยครับได้ออกเดินทางขึ้นสู่อวกาศในปี 1990 มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเวลามากกว่า 32 ปีแล้ว ที่เจ้ากล้อง hubble ยังคงทำงานและยังอยู่ในวงโคจรได้ทำภารกิจสำรวจวัตถุน้อยใหญ่ไปแล้วเนี่ยแทบนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะครับ ในตอนแรกเลยกล้อง hubble ก็ไม่ได้ทำงานได้อย่างที่มันควรจะเป็นนะฮะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโฟกัสอยู่เล็กน้อย ก็ไม่เล็กน้อยนะฮะ มันมากพอจนนักดาราศาสตร์ต้องหาทางแก้ด้วยการที่เรียกว่าตัดแว่นให้มันเลยก็คงไม่ผิดนะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีภารกิจซ่อมบำรุงเจ้ากล้อง hubble มามากกว่า 5 ครั้งด้วยกัน จนครั้งล่าสุดเนี่ยในปี 2009 นั่นคือตอนที่นักดาราศาสตร์ได้อัปเกรดแบบยกเครื่องระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะและการสำรวจต่างๆในปัจจุบันเนี่ยก็คือใช้อุปกรณ์มานับตั้งแต่ตอนนั้นเลย ทีนี้นะครับเมื่อพูดถึงภาพถ่ายจากอวกาศเนี่ยเนื่องจากวัตถุแต่ละชนิดมันก็จะมีขนาดที่ต่างกัน มีขนาดต่างกันไม่พอนะฮะระยะห่างจากโลกของวัตถุเหล่านี้เนี่ยก็อยู่ห่างออกไปไม่เท่ากันอีก คือนักดาราศาสตร์นะฮะก็จะมีวิธีการวัดขนาดวัตถุเหล่านี้เนี่ยโดยการใช้ขนาดเชิงมุมหรือ angular diameter นั่นเอง ซึ่งการวัดขนาดเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมีหน่วยนะฮะไล่ตั้งแต่ฟิลิปดาหรือ arc second นั่นเอง 60 ฟิลิปดาเนี่ยเท่ากับ 1 ลิปดาหรือ arc minute และ 60 ลิปดาเนี่ยจะเท่ากับ 1 องศา ซึ่ง 1 องศาเนี่ยจะเท่ากับขนาดของ 1 นิ้วก้อย เมื่อเราเหยียดแขนออกไปจนสุดนะฮะ นั่นคือขนาด 1 องศาของวัตถุที่จะปรากฏบนท้องฟ้า ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ของเราเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับครึ่งนิ้วก้อย หรือก็คือ 30 ลิปดานั่นเอง และพวกดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะของเรานะฮะจะมีขนาดอยู่ในหลักฟิลิปดาเท่านั้นเอง ทีนี้เนี่ยเมื่อเราพูดถึงกาแล็กซี่นะฮะเราก็ไม่ได้พูดถึงดาวแค่ดวงเดียว อย่างมีภาพหนึ่งนะฮะภาพถ่ายของกล้อง hubble เนี่ยแหละที่ถ่ายกาแล็กซี่แอนโดรเมดานะฮะแอนโดรเมดาเนี่ยถือเป็นกาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้กับโลกของเราที่สุดห่างออกไปแค่2,500,000 ปีแสงเท่านั้นเองมันอาจฟังดูเยอะนะครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของกาแล็กซี่เนี่ยนี่คือระยะที่ใกล้ที่สุดแล้ว แต่เรื่องของระยะห่างเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับเรื่องของขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของมันนะฮะแอนโดรเมดาเนี่ยระยะทางจากแขนฝั่งหนึ่งสุดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณ 200,000 ปีแสงด้วยกัน นั่นคือต่อให้มันจะอยู่ไกลออกไปมากๆแต่มันก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆเช่นกัน ถ้าเทียบกับขนาดที่จะปรากฏบนท้องฟ้าเนี่ยแอนโดรเมดาจะกินพื้นที่มากถึง3องศาเลยหรือมากกว่าดวงจันทร์ของเราเนี่ยถึง6เท่าด้วยกันแน่นอนแหละว่าแอนโดรเมดาเป็นหนึ่งในกาแล็กซี่ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ แต่การมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะเห็นแอนโดรเมดาปรากฏขึ้นมาใหญ่กว่าดวงจันทร์เนาะเพราะด้วยระยะทางที่อยู่ไกลออกไปนะฮะ ความสว่างที่ปรากฏบนท้องฟ้าบนโลกเราเนี่ยก็จะน้อยลงไป แต่ทีนี้เนี่ยเจ้ากล้อง hubble มันถูกออกแบบมาให้มองเห็นวัตถุที่มืดๆเหล่านี้เนี่ยได้ดีอยู่แล้วนะครับด้วยความสามารถของกล้องด้วยแหละและด้วยการที่มันอยู่เหนือจากชั้นบรรยากาศของโลกไปจะไม่มีอะไรมาบดบังทัศนวิสัยไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคในการสำรวจนะฮะ เลยทำให้ไอ้ภาพถ่ายที่เห็นดวงดาวเป็นร้อยล้านดวงในแอนโดรเมดาเนี่ยภาพนั้นนะครับคือทะลุเกินกว่าขอบเขต Field of View ของกล้อง Hubble อีก คนที่รับชมคลิปอยู่เนี่ยครับจะได้เห็นเลยว่าแบบมันมีดาวเล็กใหญ่กระจายอยู่เต็มไปหมดแต่เรามองไม่เห็นภาพนี้เนี่ยเป็นกาแล็กซี่เต็มๆนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากใหญ่จน Hubble สามารถถ่ายมาได้แค่ส่วนเดียวเท่านั้นเองและคุณยังสามารถซูมไปเห็นดาวแต่ละดวงได้เลยนะฮะคือมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยว่าเราสามารถถ่ายภาพกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกลออกไปแบบหลักล้านปีแสงได้และยังเห็นรายละเอียดที่ชัดได้ขนาดนี้นะฮะ พอเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับมาพูดถึงประเด็นที่ตั้งคำถามไว้ในตอนต้นนะครับว่าถ้าในเมื่อ hubble ถ่ายภาพกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกลออกไปเนี่ยถ่ายได้ชัด ทำไมไอ้ดาวเคราะห์ที่อยู่ข้างในระบบสุริยะของเราทั้งเนปจูนทั้งพลูโตเนี่ยถึงถ่ายได้ไม่ชัดกันล่ะ คำตอบง่ายๆเลยนะครับคือดาวเคราะห์ทั้งสองเนี่ยสำหรับในพอดแคสต์นี้นะฮะขอเรียกว่าเป็นดาวเคราะห์ทั้งสองไปเลยแล้วกันเพราะว่าเพื่อความเรียบง่ายและรวดเร็วนะฮะแต่ถ้าเอาตามนิยามจริงๆนะครับก็จะมีแค่ดาวเนปจูนเนี่ยที่เป็นดาวเคราะห์ในขณะที่ดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระเราขออนุญาตเรียกรวมทั้งสองดวงว่าเป็นดาวเคราะห์ไปเลยแล้วกันนะฮะแต่ให้ดูไว้ว่าเนปจูนคือดาวเคราะห์ตามคำนิยามและพลูโตคือดาวเคราะห์แคระตามคำนิยามนะฮะเจ้าดาวเนปจูนเนี่ยจะมีขนาดเชิงมุมอยู่แค่2ฟิลิปดาเท่านั้นในขณะที่ดาวพลูโตเนี่ยจะอยู่ที่ 0.11 ฟิลิปดาเท่านั้นเอง หรืออีกวิธีหนึ่งที่สามารถใช้เทียบได้อย่างง่ายๆนะครับคือให้ลองเทียบระหว่างอัตราส่วนของระยะทางกับขนาดของวัตถุนั้นๆนะครับอย่างในกรณีของแอนโดรเมดาเนี่ยมันอยู่ห่างออกไป 2,500,000 ปีแสงใช่ไหมมาหารกับเส้นผ่านศูนย์กลางของมันที่ 200,000 เนาะก็จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ประมาณ 12.5 นะฮะให้จำเอาไว้ครับว่าตัวเลขนี้เนี่ยยิ่งมีค่าน้อยเท่าไหร่ยิ่งแปลว่ามันกินพื้นที่ใหญ่เท่านั้นนะฮะอย่างดวงจันทร์ของโลกเราก็จะอยู่ที่ประมาณ109หรือกาแล็กซี่อย่างเมซิเย100ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ50ล้านปีแสงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,333 นะครับแต่เจ้าดาวพลูโตเนี่ยมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 2,376 กิโลเมตรและอยู่ห่างจากโลกของเราไปเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยแล้วประมาณ 4,400 ล้านกิโลเมตรเมื่อเอาตัวเลขดังกล่าวมาคำนวณนะฮะจะได้ค่าอัตราส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,800,000 เลยนะฮะนั่นแปลว่าเมื่อเอาไปเทียบกับเจ้าเมซิเย100ที่ว่าเป็นกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกลออกไปแล้วนะฮะดาวพลูโตจะมีขนาดปรากฏบนท้องฟ้าเนี่ย เล็กกว่าไอเมซิเย100ถึง200เท่าเลยด้วยกันและยังมีขนาดปรากฏเล็กกว่ากาแล็กซี่แอนโดรเมดาของเราเนี่ยมากเกือบถึง 150,000 เท่าเลยทีเดียวนะฮะ คือดาวพลูโตเนี่ยขนาดที่มันปรากฏคือเล็กมากๆการที่นักดาราศาสตร์สามารถถ่ายภาพและ resolve รายละเอียดต่างๆที่ปรากฏเนี่ยออกมาให้เห็นแบบคร่าวๆได้เหมือนกับว่าเป็นลูกแก้วเลยเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้ว เพราะว่าครั้งหนึ่งในปี 1995 เนี่ยครับทีมนักดาราศาสตร์ของกล้อง hubble เคยหันกล้องไปในพื้นที่ที่ว่างเปล่าในช่องว่างของกลุ่มดาวหมีใหญ่นะฮะพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีขนาดแค่ 2.6 ลิปดาเท่านั้นเองและพวกเขาสามารถถ่ายภาพกาแล็กซี่น้อยใหญ่ได้มากกว่า 3,000 แห่งจนกลายเป็นที่มาของภาพ Hubble Deep Field มาแล้วนะฮะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยยังต้องใช้เวลาสำรวจนานกว่า 10 วันด้วยกันและมีขนาดของพื้นที่ปรากฏทั้งหมดเนี่ยใหญ่กว่าขนาดที่ดาวพลูโตปรากฏบนท้องฟ้าของเราอีกด้วยนะฮะซึ่งนั่นนะครับก็ได้ทำให้นักดาราศาสตร์เนี่ยต้องส่งยาน New Horizons ออกเดินทางไปสำรวจไปบินผ่านดาวพลูโตในปี 2015 เพื่อถ่ายภาพกลับโลกมาที่ในปัจจุบันเนี่ยถือเป็นภาพถ่ายที่ชัดที่สุดชุดเดียวที่เรามีเกี่ยวกับดาวพลูโตเลยนะฮะจนกว่าในอนาคตที่เราจะมีภารกิจใหม่ๆเดินทางออกไปเพราะกล้องใหม่ๆอย่าง James Webb ก็จะไม่ได้ช่วยให้เราเข้าใจกับดาวพลูโตหรือเห็นดาวพลูโตได้ชัดขึ้นได้เช่นกัน เพราะภารกิจของมันเนี่ยไม่ได้มาในด้านนี้นะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับเดี๋ยวไว้เรามาเล่าอีกทีหนึ่งในพอดแคสต์ในตอนถัดๆไปนะฮะ และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมเจ้ากล้อง hubble สามารถถ่ายภาพเนบิวลาถ่ายภาพกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกลจากโลกของเราเนี่ยไปหลายล้านปีแสงได้อย่างชัดเจน แต่ไม่สามารถถ่ายภาพของดาวพลูโตของเราเนี่ยได้แบบคมชัดเราไม่มีนวัตกรรมที่สามารถกด enhance ภาพได้เหมือนแบบในภาพยนตร์ไม่เหมือนในแอนิเมชันขนาดนั้น แต่เรามีนวัตกรรมที่เรียกว่าการส่งยานอวกาศออกเดินทางไปบินผ่านเพื่อเก็บภาพมาได้นะฮะเพราะภารกิจของกล้อง hubble ไม่ได้มีไว้สำรวจในระบบสุริยะชั้นในของเราขนาดนั้น แน่นอนแหละว่ากับดาวเคราะห์ดวงใกล้ๆอย่างดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ย กล้อง hubble ยังพอมีความสามารถในการเก็บภาพที่ชัดมาได้ แต่พอยิ่งไกลออกไป ตั้งแต่ดาวเนปจูนดาวพลูโตหรือวัตถุในแถบไคเปอร์เบลต์เนี่ยที่ทั้งมีขนาดเล็กกว่าทั้งเจ้าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์และยังอยู่ห่างไกลออกไปอีกเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เราจะสำรวจและเก็บรายละเอียดได้อย่างชัดเจนรวมถึงเจ้าทฤษฎีของ Planet Nine ที่อยู่ห่างไกลออกไปข้างนอกนั้นด้วยนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่รับฟังในช่องทางพอดแคสต์ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกท่านที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับไว้พบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมแอด kornkt ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ